มาค่ะ ข้อที่ สี่สิบหก The word expatriate means คำว่า expatriate ค่ะ หมายถึงอะไร ข้อที่หนึ่ง resident สอนแล้วค่ะ แปลว่าอะไรคะคำนี้ ผู้อยู่อาศัยค่ะ นอกจากคำว่า resident มีอะไรบ้างคะ ท่องพร้อมกัน สาม สี่ dweller inhabitant resident abider dweller inhabitant resident abider แปลว่า ผู้อยู่อาศัยจำได้ไหมคะน้องคะทำไมหน้าตาแต่ละคนดูเงียบกริบคำว่าอยู่อาศัย น้องจำคำว่า residence ได้ไหมอ่ะ มันอยู่ในเรื่องคำนี้ค่ะ Jumeirah Beach Residence จำได้ปะ residence ค่ะ แปลว่าที่พักอาศัย กลายเป็นตัว T ค่ะ resident แปลว่าผู้อยู่อาศัย ตรงกับคำว่า dweller inhabitant resident abider แล้วถ้าเป็น verb ล่ะคะ อยู่อาศัยมีคำว่าอะไรบ้าง พร้อมกันค่ะ สาม สี่ dwell inhabit resi- resign ขอโทษค่ะ dwell inhabit abide resign dwell inhabit abide reside แปลว่าอะไรคะ อยู่อาศัยเป็น verb ค่ะ inhabitant เหมือนกันปะผู้อยู่อาศัยค่ะ Foreigners ค่ะ แปลว่า คนต่างชาติค่ะ Citizens แปลว่าอะไรคะ พลเรือนค่ะ พลเรือน พลเมือง เอาเลยค่ะ Citizens แปลว่าแบบพลเรือนค่ะ Expatriate อยู่เสี้ยวไหนของ ของเรื่องขอหาก่อนนะ นี่ค่ะ Expatriate ค่ะ เห็นปะ The massive returns on investment that was made on Dubai properties has pushed up the cost for expatriates and locals who wish to purchase private or commercial property who are worried about to live in Dubai whether afford or not. ประโยคนี้มันแค่ประโยคเดียวค่ะตั้งแต่ต้นจนจบ อ่านทั้งประโยคค่ะน้องคะแล้วดูสิว่า expatriates น่าจะแปลว่าอะไร พี่ใบให้ปะ จริงๆ พี่คิดว่าน้องเดาได้ and locals ค่ะ ข้างหน้าน่าจะเป็นอะไร ตอบข้อ A B C หรือ D คะ เสร็จไหม น้องบอกพี่ใบอะไร and locals ไม่ช่วยใช่ปะมันช่วยอ่ะ น้องลองดูค่ะ เขาบอกว่าผลตอบแทนจากการลงทุนอย่างมหาศาลที่ได้รับในการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ของดูไบอ่ะ มันผลักดันให้ต้นทุนสำหรับอะไรก็ไม่รู้และคนท้องถิ่นอ่ะมันสูง เขาต้องพูดกับใครคะ เขาพูดคนในประเทศ โดยปกติพูดถึงคนในประเทศเราก็ต้องพูดกับคนนอกประเทศถูกปะต้นทุนสำหรับคนในประเทศและคนนอกประเทศในที่นี้ก็คือต้นทุนสำหรับคนท้องถิ่นและคนต่างชาติค่ะน้องค่ะ มันเดาได้ปะใช่ไหม เขาพูดถึงและคนท้องถิ่นในกลุ่มหนึ่งก็ต้องเป็นคนที่ไม่ใช่คนท้องถิ่นถูกปะคนไม่ใช่คนท้องถิ่นคือใครคะ ก็คนต่างชาติ ถูกปะตอบข้อไหนคะ foreigners ค่ะทันปะสี่สิบหก ตอบ C cat ไปต่อกันข้อที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ What is not true from the passage? Not นะคะ อะไรที่ไม่เป็นจริงสำหรับ passage นี้ค่ะ ข้อที่ หนึ่ง The cost of doing research before investing is reasonable to investment. ต้นทุนสำหรับการวิจัยก่อนการลงทุนเป็นสิ่งที่สมเหตุสมผลสำหรับการลงทุนค่ะ ข้อ B boy ค่ะ Dubai's government supports and promotes the investment. รัฐบาลของดูไบสนับสนุนและส่งเสริมการลงทุนค่ะ ข้อที่ สาม ค่ะ The properties in Dubai grow very fast. อสังหาริมทรัพย์ในดูไบเติบโตอย่างรวดเร็วมากค่ะ และสุดท้ายค่ะ ข้อ D dog Advices are needed if you want to invest in Dubai. คำแนะนำเป็นสิ่งที่จำเป็นค่ะ ถ้าคุณต้องการลงทุนในดูไบค่ะ ตอบข้ออะไรคะ ตอบข้ออะไรคะ ตอบยัง Not true นะคะ เป็นสิ่งที่ไม่เป็นจริง A B C หรือ D dog ค่ะ ตอบข้อ ข้อ ข้อ A เก่งมากค่ะ ข้อนี้จริงๆ ค่อนข้างชัดเจนพอสมควรนะ ขออนุญาตเริ่มที่ข้อนี้ก่อนได้ไหมอ่ะ นี่ค่ะ ข้อ สี่ ค่ะ The properties in Dubai grow very fast. น้องดูนี่ค่ะ Dubai is the fastest growing city in the world and its properties are the most demanding one. แปลว่าอะไรคะ อสังหาริมทรัพย์ของดูไบเป็นที่ต้องการสูงที่สุดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็เติบโตอย่างรวดเร็วเช่นกัน ถูกปะ หรือไม่น้องอาจจะดูจากประโยคท้ายๆก็ได้ ที่เขาบอกว่าแบบเหมือนกับมีของใหม่เข้าตลาดทุกวันนะคะ อือหือ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ถูกต้องนะ อาจจะดูจากประโยคแรกก็ได้หรือน้องดูจากประโยคสุดท้ายก็ได้ คือพี่หาชีทไม่เจอประเด็น แป๊บนึงนะพี่หาแผ่นไม่เจอจริงจัง ประโยคสุดท้ายที่เขาบอกว่ามีแบบพวกอสังหาริมทรัพย์ใหม่ๆเข้าตลาดทุกวันนะน้องจำได้ปะ อืม นั่นแหละ อันนั้นก็ได้นะ ก็เป็นตัวบอกเหมือนกันว่าข้อ C ถูกต้อง ตัวต่อมาค่ะ ข้อที่ ข้อ D dog ค่ะ นี่ค่ะ อยู่นี่ It is advisable to do research first ถูกปะเอ้ย ไม่ใช่ข้อ D dog ขอโทษค่ะ ข้อไหนอะแป๊บนึงนะ ขอโทษ ขอโทษ ข้อ D dog อยู่นี่ค่ะ ขอโทษค่ะมึน If you are new at Dubai, you should be wary and take advice before purchasing any properties. Take advice before เห็นปะ เพราะฉะนั้น advice ก็เป็นที่จำเป็นค่ะ ถ้าคุณต้องการลงทุนในดูไบ ข้อ D ก็ถูกต้อง ลอกมาเลย ถูกปะ ต่อมาค่ะ ข้อ ข้อ B ค่ะ Government support and promote อันนี้เห็นชัดๆค่ะ เขาสนับสนุนและดึงดูดการลงทุนด้วยการที่ไม่มีภาษีค่ะ tax free ถูกปะแน่นอนอยู่แล้วพอ tax free น้องจะดึงดูดนักลงทุนได้ เพราะฉะนั้นข้อ B ก็ชัดเจน แต่ข้อ A ผิดค่ะ ข้อ A ผิดตรงไหนคะ น้องคะในเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบจริงอยู่ จริงอยู่ มีประโยคนี้ค่ะ It is advisable to do research จริงอยู่ว่าเขาบอกว่าให้ทำ research ก่อน แต่เขาพูดถึงต้นทุนในการทำ research ไหมคะ ไม่ได้พูดค่ะน้องคะ แล้วนี่สรุปมาจากไหนว่าต้นทุนมันสมเหตุสมผล ไม่ได้พูดสักคำเลยค่ะว่าพูดถึงต้นทุนถูกปะถูกปะไม่ได้พูดสักคำถึงต้นทุนค่ะ ถ้าโจทย์ไม่ได้พูดจำไว้นะ ถ้าโจทย์ไม่ได้พูดอยู่ๆน้องมาสรุปเองไม่ได้นะคะ ถึงน้องจะคิดว่าเฮ้ยพี่ หนูว่ามันก็น่าจะสมเหตุสมผลนะ นั่นคือความคิดของน้องค่ะ ถูกปะโจทย์ไม่พูดแปลว่าไม่ถูกค่ะ ถ้าโจทย์ไม่พูดแปลว่า no info น้องจะตอบว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องไม่ได้ค่ะ ทันปะอันเนี้ยโจทย์ไม่ได้พูดถึง cost ต้นทุนในการทำ research แม้แต่คำเดียว เพราะฉะนั้นอยู่ๆมาสรุปเองไม่ได้ค่ะน้องคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ผิดจึงเป็นข้อไหนคะ ข้อ A ค่ะ ทันปะจำไว้นะคะ ถ้าโจทย์ไม่พูดน้องสรุปว่าถูกไม่ได้นะคะ ต่อให้ในความรู้สึกน้องมันดู make sense ก็ตามที ถ้าโจทย์ไม่พูดสรุปว่าถูกไม่ได้นะคะ โอเคปะ Reasonable แปลว่าอะไรคะ Reason แปลว่าเหตุผลถูกปะ Reasonable เลยแปลว่าอะไรคะ ที่สมเหตุสมผลนะคะ ตัวต่อมาค่ะ government แปลว่ารัฐบาลค่ะ มาจาก verb คือคำว่า govern ค่ะ แปลว่าควบคุม Support คือสนับสนุนค่ะ Promote ก็แบบส่งเสริมอย่างเงี้ยค่ะ Promote เนี่ยนะคะ มันจะแปลว่าเลื่อนขั้นก็ได้นะ Promote เป็น verb แปลว่าเลื่อนขั้นก็ได้ค่ะ แบบ จากผู้จัดการให้เป็นจากแบบรองผู้จัดการให้กลายเป็นผู้จัดการอย่างเงี้ยค่ะ Promote เป็น verb แปลว่าเลื่อนขั้นก็ได้ แปลว่าส่งเสริมสนับสนุนก็ได้เหมือนกันค่ะ ที่เหลือไม่มีแล้ว ที่เหลือเป็นคำเดิมค่ะ Reasonable ค่ะ reason เป็นคำนามแปลว่าเหตุผล เพราะฉะนั้น reasonable เลยกลายเป็น adjective แปลว่าที่สมเหตุสมผลค่ะ Government เป็นคำนามแปลว่ารัฐบาลค่ะ มาจาก verb คือคำว่า govern แปลว่าควบคุมค่ะ คำว่า support เป็น verb แปลว่าสนับสนุนค่ะ และคำว่า promote นะคะ เป็น verb แปลว่าเลื่อนขั้นก็ได้ แปลว่าส่งเสริมก็ได้ค่ะ ทันไหม ไปต่อข้อที่สี่สิบแปดเลยได้ไหมคะ ไปต่อข้อที่สี่สิบแปดเลยนะ ผ่านนะคะ ผ่านนะ ไปต่อข้อที่สี่สิบแปดค่ะ The word vary means คำว่า vary ค่ะ หมายถึงอะไร ข้อ A ค่ะ worried แปลว่ากังวลค่ะ worried เท่ากับคำว่า concern ค่ะ ตัว R นะ แปลว่ากังวลค่ะ ตัวที่สองค่ะ sensitive แปลว่าอะไรคะ อ่อนไหวค่ะ sensitive แปลว่าเป็น adjective แปลว่าอ่อนไหว ถ้า sensible อะค่ะ sensible จะเป็น adjective แปลว่าที่มีเหตุผลค่ะ เนี่ยมาจากคำว่า sense เห็นปะ sensitive ค่ะ เอาเลยแปลว่าอ่อนไหว sensible แปลว่าที่เต็มไปด้วย sense ก็คือที่มีเหตุผลนั่นเองค่ะ enthusiastic แปลว่าอะไรคะ กระตือรือร้นค่ะ และสุดท้ายคำว่า cautious แปลว่าอะไรคะ ที่ระมัดระวังค่ะ คำว่า wary อยู่เสี้ยวไหนของโจทย์เจอไหม ลอกเสร็จปะเอาคำแปลให้เสร็จก่อนเนาะ Worried concerned แปลว่ากังวลค่ะ sensitive มาจากคำว่า sense เห็นปะ sensitive แปลว่าอ่อนไหวค่ะ sensible แปลว่าที่มี sense ก็คือแปลว่าที่มีเหตุผลนั่นเองค่ะ ตัวต่อมา enthusiastic แปลว่าที่กระตือรือร้นค่ะ และคำว่า cautious แปลว่าที่ระมัดระวังค่ะ ในเรื่องค่ะคำว่า wary เจอปะนี่ค่ะ If you are new at Dubai, you should be wary and take advice before purchasing any properties. คุณควรจะอะไรคะ ถ้าคุณยังใหม่ที่ดูไบคุณควรจะอะไรเอ่ยและรับคำแนะนำก่อนที่จะซื้อสินค้า ควรจะกระตือรือร้นไหมคะ ถ้ากระตือรือร้นคงไม่บอกว่าควรได้รับคำแนะนำถูกปะไม่ค่ะ คุณควรจะอ่อนไหวไหมคะ ดูไม่ค่อยเข้าแก๊ปเท่าไหร่ปะกังวลหรือระวังคะ ถ้าคุณกังวลก็ไม่ต้องไม่ต้องรับคำแนะนำก็ได้ เพราะคุณคงไม่ซื้ออยู่ดีปะใช่ปะคะ กังวลก็ดูไม่ค่อย make sense ค่ะ ดู make sense ข้อเดียวคือข้อ D dog ค่ะ น้องลองดูดีๆค่ะ เขาบอกว่าถ้าคุณยังใหม่ที่ดูไบคุณควรจะ wary นะ แล้วก็รับคำแนะนำก่อนที่จะซื้ออสังหาริมทรัพย์ ควรจะใช้เวลาบางส่วนอะหาคนที่เชื่อใจได้ เห็นปะคะ คือบอกให้น้องต้องระมัดระวังในการซื้อ เห็นปะไม่ซื้อสินไม่ซื้ออสังหาที่ยังไม่เคยเห็นนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้พยายามจะบอกน้องว่า wary ในที่นี้คือเหมือนกับจะบอกให้ระมัดระวังค่ะ ก็คือถ้าจะลงทุนก็ต้องระมัดระวังหน่อยอะไรประมาณนี้ ทันไหมคะคำว่า wary นะคะ จะมีได้สองความหมายค่ะ Wary นะ เป็น adjective ค่ะ ความหมายที่หนึ่งแปลว่าแบบที่ช่างสงสัยอะค่ะ ที่สงสัยค่ะ เท่ากับคำว่า suspicious skeptical suspicious skeptical suspecting แปลว่าที่สงสัยค่ะ ความหมายที่หนึ่ง กับความหมายที่สอง wary แปลว่าที่ระมัดระวังค่ะ เท่ากับคำว่า cautious careful watchful careful ตรงข้ามกับอะไรเอ่ย careless ค่ะ แปลว่าประมาททันไหม wary ค่ะ wary นะคะ เป็น adjective แปลว่าที่สงสัยก็ได้ แปลว่าที่ระมัดระวังก็ได้ค่ะ ทันไหม wary เป็น adjective แปลว่าที่สงสัยก็ได้ ที่ระมัดระวังก็ได้ wary เป็น adjective แปลว่าที่สงสัยตรงคำว่า suspicious skeptical suspecting และ wary แปลว่าที่ระมัดระวังค่ะ ตรงกับคำว่า cautious careful watchful cautious careful watchful คำว่า careful แปลว่าที่ระมัดระวังค่ะ ตรงข้ามกับ careless แปลว่าที่ประมาทนั่นเองค่ะ ทันไหม พี่อ่านทวนสองรอบแล้วเดี๋ยวให้ท่องพร้อมกันสองรอบแล้วผ่านนะคะ Wary ค่ะเป็น adjective แปลว่าที่สงสัยตรงกับคำว่า suspecting suspicious skeptical แปลว่าที่ระมัดระวังตรงกับคำว่า cautious careful watchful Wary เป็น adjective ค่ะ แปลว่าที่สงสัยตรงคำว่า suspicious skeptical suspecting แปลว่าที่ระมัดระวังตรงคำว่า cautious careful watchful ท่องพร้อมกันค่ะสาม สี่ wary มีได้สองความหมาย wary ความหมายแรกแปลว่าที่สงสัยตรงคำว่าอะไรบ้างคะ suspicious skeptical suspecting suspicious skeptical suspecting เท่ากับ wary ค่ะ แปลว่า ที่สงสัย wary ความหมายที่สองแปลว่าที่ระมัดระวังตรงคำว่าอะไรบ้างคะ cautious careful watchful cautious careful watchful แปลว่าอะไรคะ ที่ระมัดระวังค่ะ ทันไหมเอ่ย ไปต่อกันเลยข้อที่ สี่สิบเก้า ค่ะ What is true from the passage? อะไรเป็นจริงจาก passage นี้ค่ะ ข้อ A Dubai is the highest cost of living city. ดูไบค่ะ เป็นเมืองที่มีต้นมีแบบค่าครองชีพสูงที่สุดค่ะ ข้อ B ค่ะ Many new buildings are constructing in Dubai. มีตึกใหม่ๆ มากมายที่กำลังก่อสร้างอยู่ในดูไบค่ะ ข้อ C ค่ะ The investors can get high returns by investing a little capital in Dubai. นักลงทุนสามารถได้รับผลตอบแทนจำนวนมากจากการลงทุนเงินลงทุนเพียงน้อยนิดในดูไบค่ะ และสุดท้ายข้อ D dog ค่ะ The investors would like to live in Dubai because of the good weather. นักนักลงทุนจะอยากมาอยู่ที่ในดูไบค่ะ เพราะอะไร เพราะว่ามีอากาศที่ดีค่ะ มีข้อไม่ make sense นะคะ ข้อเนี้ย พี่ขอบอกมี choice แบบ choice งี่เง่า แล้วก็มี choice แบบมีสาระค่ะ ตอบข้ออะไรเอ่ย จริงๆ อันนี้ค่อนข้าง อันนี้โอเคนะ โจทย์ข้อนี้ค่อนข้างชัดเจนอยู่พอสมควรนะคะ ทันไหม น้องคะ ข้อที่มันดูไม่ make sense อย่างรุนแรงอะตัดทิ้งได้เลยค่ะ ตอบข้ออะไรคะ เอาคำตอบก่อนคำตอบข้ออะไร A B C หรือ D คะ ข้อ เก่งมาก B boy อยู่ไหนเอ่ย มีอยู่ย่อหน้าหนึ่งพูดถึงเรื่องนี้อะเดี๋ยวนะ ขอไปหามัน มันมีพูดเนาะที่เขาบอกว่ามีแบบ มีการสร้างเหมือนกับพวกตึกอาคารใหม่ๆที่เข้าว่าอสังหาริมทรัพย์ทุกวันน่ะ นี่ค่ะ There are presently lots of properties and real estate projects which are coming up in different localities เห็นปะเขาบอกว่าในปัจจุบันค่ะมีอสังหาริมทรัพย์แล้วก็มีโปรเจกต์ต่างๆของพวกอสังหามากมายเลยในส่วนต่างๆของเมือง ก็คือมีขึ้นมาบ่อยเป็นระยะเห็นปะมีขึ้นมามากมายเลย ก็มีที่กำลังก่อสร้างอยู่มากมายในปัจจุบันค่ะ ถูกไหม เพราะฉะนั้นคำตอบคือข้อ D ข้อหนึ่งผิดที่ตรงไหน cost of living ค่ะ cost of living แปลว่าค่าครองชีพ โจทย์ไม่ได้พูดถึงค่าครองชีพในดูไบเขาแค่บอกว่าเนี่ยต้นทุนอ่ะมันคงสูงนะในการซื้อพวกอสังหา แต่ไม่ได้บอกว่ามีค่าครองชีพสูงที่สุดค่ะ ข้อ สี่ ผิดที่ไหนคะ เก่งมากค่ะ little capital โจทย์ไม่ได้บอก โจทย์บอกว่าใช่จะได้ high return แต่ไม่ได้พูดว่า high return จากการลงทุนยอดเงินเท่าไหร่ น้องอาจจะต้องลงทุนเยอะ high capital ถึงจะได้กลายเป็น high return ก็ได้ ทันปะ โจทย์ไม่ได้พูดค่ะว่าเป็นแค่ little capital แล้วจะได้ high return ทันไหม คือโจทย์จะพูด high return ใช่ค่ะ แต่โจทย์ไม่ได้บอกว่า high return นะ คือน้องต้องลงทุนมากหรือลงทุนน้อย แต่อันเนี้ยมันระบุไปเลยว่าลงทุนน้อยนะ แต่ได้ผลตอบแทนมาก ซึ่งโจทย์ไม่ได้พูดอย่างนั้น ข้อ D dog อะเป็นข้องี่เง่าค่ะ ผิดชัดเจนที่ weather ค่ะ ทั้งเรื่องไม่มีคำคำนี้สักคำค่ะ ไม่ได้พูดถึงเรื่องอากาศในดูไบ ทันปะคะคำศัพท์ค่ะ cost of living ค่ะ แปลว่าค่าครองชีพ cost of living cost คือต้นทุนถูกป่ะ living คือการอยู่อาศัยค่ะ cost of living ก็คือต้นทุนในการอยู่อาศัยก็คือค่าครองชีพนั่นเองค่ะ construct ค่ะ แปลว่าก่อสร้าง เป็น verb นะ capital ค่ะ แปลว่าอะไรคะ capital เป็นคำนามแปลว่าเมืองหลวงก็ได้ค่ะ แต่ในที่นี้คำว่า capital แปลว่าเงินทุนค่ะ ในที่นี้ใช้ความหมายนี้นะคะ ใช้ความหมายว่าเงินทุนนะ และสุดท้ายค่ะ weather แปลว่าอะไรคะ อากาศค่ะ สภาพภูมิอากาศ เสร็จไหม คำว่า cost of living ค่ะ แปลว่าค่าครองชีพ construct เป็น verb แปลว่าก่อสร้างค่ะ capital เป็นคำนามแปลว่าเมืองหลวงก็ได้ แต่ในที่นี้ capital แปลว่าเงินทุนค่ะ แล้วก็คำว่า weather แปลว่าสภาพอากาศค่ะ สู้ๆ จะถึงข้อห้าสิบแล้ว ข้อ ห้าสิบ ข้อสุดท้ายแล้วค่ะน้องคะ จะได้หมด reading สักทีค่ะน้องคะ สู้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 เขียนเสร็จไหม เสร็จปะคะ เสร็จแล้ว ไปต่อที่ข้อ ห้าสิบ กันเลยนะคะ ต่อนะ ข้อ ห้าสิบ ค่ะ เขาถามว่า what does those people refer to? เพิ่ม question mark ให้พี่หน่อย ต้องจบที่ question mark ค่ะ คำว่า those people หมายถึงใครคะน้องคะ refer to แปลว่าอะไรคะ refer to ค่ะ เท่ากับคำว่า mean ค่ะน้องคะ แปลว่าหมายถึง เป็น verb นะคำว่า refer to ค่ะ เป็น verb เท่ากับคำว่า mean ค่ะ แปลว่าหมายถึง ก็คือคำว่า those people หมายถึงใครค่ะ ข้อ A Dubai people คนดูไบค่ะ ข้อ B investors นักลงทุนค่ะ ข้อ C outsiders คนภายนอก และสุดท้ายข้อ D dog ค่ะ property owners เจ้าของอสังหาริมทรัพย์ค่ะ outsiders แปลว่าคนภายนอกค่ะ มาจากคำว่า outside เห็นปะตรงๆเลยค่ะ ลงท้าย er or บอกให้รู้ว่าเป็นคนค่ะ outside แปลว่าอะไรคะ ภายนอกค่ะ outsider เลยแปลว่า คนนอกนั่นเองค่ะ ตอบข้อไหนเอ่ย เจอคำว่า those people ไหมคะ นี่ค่ะ Dubai, as stated before, has a tax-free law. That means no taxes are levied on those people who decide to endeavor into Dubai real estate. ตอบข้อไหนคะ พี่ว่ามันชัดนะ ข้อเนี้ย ถ้าน้องแปลได้มันชัดค่ะ เขาบอกว่าดูไบเนี่ย จากที่ระบุไว้ก่อนแล้วว่ามีกฎหมายเรื่องของการปราศการฟรีภาษีค่ะ ก็คือปลอดภาษี หมายความว่าไม่มีภาษีที่จะถูกเรียกเก็บจากคนกลุ่มนี้ค่ะ คนคนกลุ่มนั้น ซึ่งอะไรคะ ปรารถนาที่จะกระเสือกกระสนเข้ามาในอสังหาริมทรัพย์ของดูไบ แล้วใครล่ะคะ ที่พยายามอย่างมากกระเสือกกระสนอย่างมากที่จะเข้ามาในอสังหาริมทรัพย์ดูไบ ก็นักลงทุนปะ จบปะคะ แค่นี้เองค่ะ ทันปะเย้ตบมือค่ะน้องคะ ในที่สุดหมดแล้วห้าสิบข้อดีใจมากค่ะ ในที่สุดค่ะ ก็หมดถึงข้อห้าสิบแล้ว ต่อมาค่ะ เราก็จะขึ้นกันต่อเลยไปที่ข้อห้าสิบเอ็ดค่ะน้องคะ ในที่สุดเราก็หมด reading แล้วค่ะน้องคะ ดีใจไหม <laughs> ใกล้จบแล้วค่ะ ต่อกันค่ะ ข้อที่ห้าสิบเอ็ดค่ะ